What goes around comes around, round, round, goes around, comes around, round, round. You know what they say about dirty lies. Yeah, that karma, don't forget that you die.
เออเช้าแล้วอรุณสวัสดิ์เช้าที่สดใสเช้าบ้านป้าของสีนี่เที่ยงคืน เอ้ย อุจจะเออ เนื้อเออ เอาไงทอย Freddy ทอยบอนนี่นายชนฉันเอ้ยเอาเถอะ ทุกวันเลยฮะ ทอยชิก้าตื่นสายทุกทีทอยชิก้า
อ๋อ
ตื่นสายทุกวันเลยนะ
โอ้ว่าไงอรุณสวัสดิ์
เอาล่ะฉันกับทอยบอนนี่ไปนู่นส่วนเธอไปดูปลุกแมงเกิล
น่าจะไปไหนอ่ะ ไปแกล้งยามอีกแล้ว เอาละฉันก็ได้
เอาล่ะนะ
แมงเกิลตื่นโอ้โอ้ไม่ไงโทชิก้า เธอเป็นอะไรอ่ะโอเคหรือเปล่า เปล่านะแค่ชิ้นส่วนหายไปเยอะเลยเพราะเด็กน่ะ เด็กไม่ค่อยชอบเสียงฉันเท่าไหร่เสียงฉันก็คล้ายๆเธอนะแต่ ฉันมีวิธีซ่อมเธออยู่ไปกันเถอะ ไปหาใครพระเพชรเหรอ
โอ้ยน่าเบื่อมีลูกโป่งหนึ่งก้อนกับ ไฟที่คิดอะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
นายบอลลูนบอย
ไงทอชิก้ามีอะไรเหรอ
เธอช่วยมาฉันทางนี้หน่อยได้ไหม เธอ
ไม่นะแต่ที่รู้คือถ้าเธอจะหาที่ช่วยแมงเกิลไปหาที่ห้องเก็บของเถอะ
โอ้ ขอบใจ
ขอให้สนุกนะ
อืม นี่ฉันเหรอเนี่ย อืม ทำไมโอ้ นั่นคงจะมีของของแมงเกิลอยู่ เอาล่ะว้าย โอ้โห ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห เออ นี่หน้าเหมือนฉันแต่ตัวสูงกว่า และน่าเกลียดกว่าด้วย เอออยู่ไหมว้าย เอ๊ะ เขาคงขยับไม่ได้แล้วล่ะ งั้นฉันไปดีกว่า เออ แล้วก็จะ
เอาไงทอยชิก้า
โอ้ไงทอยบอนนี่ไหนทอย Freddy อ่ะ
ทอยเฟรดดี้อยู่ที่เวทีเธอช่วยฉันกำจัดยามที
เออกำจัดยามฉันช่วยได้
นานี้เสียงอะไรเนี่ย โอ้ย
อันยองอาเซโย
โอ้ทอยบอนนี่นี่
หวัดดีจ้า
ฮะ
สวัสดีจ้า
ตัวอะไรเนี่ย เป็ดอีกแล้วฮะ
ไงฉันอยู่นี่
<laughs> น่ารักจังเลย <laughs> ไปดูกล้องต่อดีกว่า
อะชึบอะชึบมาประจำที่ เตรียมตัวหลอก
กลับมาดูซิว่าเป็ด
ไอ้ปาก
<laughs>
หัวเราะกูเหรอ
ไม่มีความน่ากลัวอยู่เลย
ฝากไว้ก่อนนะอียามบ้า
อะไร
เจอกันชาติหน้ากูจะฆ่า
โอ้ยเจ็บคอ
หน้ากูไม่ได้มองเบลขนาดนั้นนะ เกิดอะไรขึ้นกับเธอวันนี้ เฮ้ยทำไมหน้าจะมองเบลแบบนี้
ฮันยองอาเซโยพระเจ้าตื่นแล้วอุป โทชิก้าเป็นอะไรอ่ะ
อืมฮะ
นี่โทชิก้าเธอโอเคไหม
นายประเภทยามันไม่กลัวฉันเลยด้วยซ้ำมันหัวเราะใส่ฉันมากกว่า
อ๋อ งั้นถ้าหน้าเธอบ้องแบวขนาดนี้งั้นฉันมีแผน
นายทำอะไรอ่ะอืม
ถอดลำบากหน่อยแต่ก็ต่อง่ายนะ
เอ่อ
มันคงกลัวสุดขีดเลยแหละครั้งเนี้ย
ถอดได้ด้วยเหรอ ถอดได้ก็ไม่บอก
แต่ไม่ต้องฆ่าเขานะเอาไว้หลอกเล่นๆ
ขอบใจ เอาอะไรได้เวลาเล่นมาแหละ โอเคมาอยู่ประจำที่เหมือนเดิมเฮ้ ได้เวลาหลอกแล้วนี่ เปลี่ยนท่าด้วยมาสิ อุ้ยชิเค้กหล่นเดี๋ยว
นานี้ โอ้ยเป็ดนั่นนี่แหละกูไม่กลัวมึงหรอก โอ้จะมาหลอกอะไรก็ตามสบายเลย
เอาละไอ้ยามมึงเตรียมตัวแต่งสวย
<laughs> โอ้ย โอ้ยใครวะเอาไอ้เป็ดเอาดีๆปากมึงหายไปไหน
หน้าไม่แบวแล้วนะเจี๊ยะได้เวลาไปสบายแล้วแหละ
เดี๋ยว please stop อะไรวะ อะไรอะทาบานี่ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรเหรอนั่นน่ะ โอ้
อะไรวันนั้น ทอชิก้าหันมาที
เดี๋ยวด้วย
เอามาจับโอ้โหเป็ดเราให้วะเนี่ย
นานี้ อ้าวคอน Freddy โทษทีพับเพจทำให้น่ะ นี่ กูไม่บองเบลแล้ว
โอ้โหจากหน้าบงแบวกูตายดีกว่า
What goes around comes around, round, round, goes around, comes around, round, round. You know what they say about dirty lies. Yeah, that karma, don't forget, though you die.